ลูกยินดีจะไปกับท่านพ่อทุกที่
ข้าจะให้เจ้านำทหาร1,000 คน เข้าจัดการล้อมที่ประชุมขุนนาง
ลูกขอรับบัญชา
ท่านทั้งหลาย ฮ่องเต้ทรงอ่อนแอ ไม่คู่ควรแก่ราชบัลลังก์ข้าคิดทำตามแบบอย่างท่านหัวกวง ปลดฮ่องเต้เป็นฮงลองอ๋อง แล้วตั้งตันหลิวอ๋องเป็นฮ่องเต้ ใครไม่เห็นด้วยแล้วก็ ตาย
ราชสำนักเพิ่งจะพ้นภัยที่เรียกเจ้าเข้าเมืองหลวงก็เพื่อค้ำจุนราชบัลลังก์พิทักษ์ปวงประชา แต่เจ้าสิ กลับเสนอจะปลดฮ่องเต้ครั้งแล้วครั้งเล่า คิดจะกบฏหรือยังไงฮะ
อำนาจใต้ฟ้านี้อยู่ในมือข้า จะมีใครกล้าขัดขืน มีไหม
ฮ่องเต้ต่างหาก ที่ทรงมีอำนาจบัญชาทั่วแผ่นดิน เจ้าน่ะมันก็ แค่โจรกบฏ หวังจะเป็นใหญ่
เจ้าคงอยากจะลองลิ้มขมกระบี่ของข้าใช่ไหมล่ะฮะ
แล้วก็มีข้าไม่คมหรือยังไง
เฮ้ย เดี๋ยวยังหารือไม่เสร็จจะเข็นฆ่ากันเลย
โอ้อ้วนเสี้ยวอ้วนเสี้ยว อย่านะ
ขอโทษ
ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนเก้าข้าจะสถาปนาฮ่องเต้องค์ใหม่ ขุนนางทั้งปวงต้องมาพร้อมกัน เลิกประชุม